เอาละครับ ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ <coughs> ตัวนี้ผมไม่มีนะเว้ย ตัวนี้ไม่มีนะไม่มี เปิดไม่ได้มันเกลือ <laughs> ต่อไปต้องเป็น Raven นะครับ Raven มีทั้งหมด3ชุด เอาเรื่องว่ะ มาดูชุดกันแล้วกัน อันนี้ใส่หน้ากาก ชุดไหนเป็นชุดไหนวะเนี่ย โอเคประมาณนี้ ประเภทจินตภาพนะครับ ดูข้อมูลขั้นต้น เป็น SP ครับ ตัวซับไฟ เป็นซับไฟนั่นเอง Raven เรา โอเค มี3ชุด ก็ต้องเล่น3ชุด เลเวน <coughs> อ่านอาวุธไม่มีครับ ไม่มีสักอย่างเลย มันแนะนำทีมแบบนี้เหรอ ได้ ประเภทจินตภาพ ต้องใส่อะไรวะ มันแนะนำไม่นี่วะ ใส่ไอ้นี่แล้วกันนะ มันแนะนำไฟ มันแนะนำไฟไอ้นี่กูใส่อะไรไปวะที่แรก กูใส่แบบนี้เหรอ โอเค เอาแบบนี้ก็ได้วะ เอาแม่งโหดเลย โอเค ดูชุดกันดีกว่า ชุดเลเว่นแบ็ก RX
たまには違うスタイルも悪くない。どうだ、コーディネートがうまいだろう。
แบ็ก RX ชุดมัมมี่ฟาโลผีเฮ้ยตุ๊กตาผี ไอ้เหี้ย แลบลิ้นด้วยไอ้เหี้ย
たまには違うスタイルも悪くない。
โอ้มีหลายชุดเลยเนี่ย <coughs> อันนี้ชุด BP
どうだ、コーディネートがうまいだろう。
ชุด BP ชัวร์นะครับ
時に
อันนี้น่าจะเติมมั้งอันเนี้ย
任務に変装が必要だからな。
เติมเลย BP วะ ลืมละ ไม่มีนะครับ สรุป
私に会いたい。
<coughs>
晴れやかな日差し。
เฮ้ย
おはよ
เอเลเซีย เอ้า
私と違って。
เอเลเซียไม่ยอมออกไปด้วยนะ
なあ、私と一生の契約をしないか。めったにないチャンスだ。なくしたものはたまこの格好はどうだ？結構センスに自信はある
เอาอันเก่านี่หว่า จะมาซ้ำกันทำไมเนี่ย
私は蛇の幹部で自由な傭兵だ。いわゆる掛け持ちだな。このコインをやり
ชุดสุดท้าย
たまには違う。どうだ？別人みたいだろ。これが傭兵の変装だ。夜に出かける方が安全だと思う。職業病かもしれないな。
โอเค ลุย ลุยชุดสูท เลเว่น
どうだ？
โอ้ ธนูอันใหญ่มาก ใหญ่มากจะทับจอแล้ว
たまには。
อันนี้ใส่หน้ากาก
時に。
<coughs> อันนี้ชุดมัมมี่ มัมมี่ฟาโรห์หรือเปล่าวะ ตัวละคร เลเว่นน่าอยู่ในท้ายมั้ง นี่ไง costume เลเว่นนี้อยู่ท้ายๆไหม นี่ไง costume มัมมี่รอบนี้ นี่ไง โอเค ไปได้ดูดี
崩壊を
เฮ้ย เดี๋ยว
追い出します。
เบียงก้าใจเย็นๆเราทำไปแล้วนะเบียงก้า
たま時に。
โอเค สมบูรณ์แบบ ลุย เอส เปลี่ยนชุดกลับมา
どうだ？
โอเค มาแนะนำเซียน เซียน เกียร์หน้าไฟ
この炎は人が人である証。
โอเค ลุย อ๋อ มีเสียงว่ะคุณผู้ชม เป็นเพราะรูนี่แน่เลย เป็นเพราะมีรู
仕事の時間だ。ついてこい。時間は待ってくれない。私に追いつける。
สวย หลบสวย โอ้ย ระบบยิงเหมือนกันหมด นี่ โอ้ยเหี้ย อุ้ยลบเร็ว สวย
背後に気をつけるんだな。
อ๋อ เข้าใจแล้ว เอ๊บ เอ้า โอ้ย โดนสตันก่อนไอ้เหี้ย ยิง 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 โอ้ อุ้ย ไอ้หมอนี่โหดจังวะ <coughs> ยังโหดเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะมึง
時間は待ってくれないぞ。
โอ้
背後に気をつけるんだな。遅すぎるぞ。かくれんぼを始めようか。
โอ้ย ไม่โดนที่อะไรเลย
かすり傷だ。私の番だ。
เสียของไอ้ประเด็นเสียของไง
もう大丈夫です。
โอ้ย ไม่เห็นเหี้ยเลย <laughs> เอฟเฟกต์แม่งก็ประการตาเกิน เอฟเฟกต์เนี่ย เอฟเฟกต์ก็เล่นไม่ซะโอเวอร์เลย อ้ว โอ้ เอฟเฟกต์โอเวอร์เกิน สวย
後で報酬をもらうからな。背後に気をつけるんだな。
โอเวอร์ฮีท เออ
遅すぎるぞ。背後に気をつけるんだな。
เออ
すぐに楽にしてやる。
เออ ประการตาไหมล่ะมึง อัศจรรย์ไหมล่ะ เจ๋งไหมล่ะ เออ ตัวประกอบตายหมดซะ
私に追いつけるか。
สวย
悪いな。今回の報酬はいただいたぞ。
ไพมอนไม่มาว่ะ ไพมอนเงียบ มันไม่เหมาะกับตัวนี้มั้ง น่าจะเหมาะซับมากกว่านะครับ Raven น่าจะเอามาซับน่าจะดีกว่า ไม่ควรเอามาแจกหมัดจัดส้นตีนแบบนี้ ชุดเยอะ ชุดเยอะ <laughs>
仕事の時間だ。時間は待って
มาเลยเพื่อน
実力
เออ กูจับศรัทธามึงได้แล้ว ยิงแรงๆ เออ โอ้ <coughs> ไม่ก็ไม่มี ไม่ปล่อยซ่องโหว่ให้กูเลย ฟาดเอา ฟาดเอาไอ้เหี้ยนี่ เป็นไรวะ โอ้ยมันเก่งเว้ย เอ้ย มันเล่นยังไงวะ เออ เออ ยิงเกาะให้มันแตกดิ เอาซับมาก่อน ซับมาก่อน ยิ่งสู้ยิ่งโหดเลยไอ้หมอนี่ ยิ่งสู้ด้วยก็ยิ่งโหด จังหวะนี้แหละ เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เว้ย มันขึ้นไปข้างบนทำไม เตรียมใจไว้เถอะ โอ้ เอ้ย เอ้ย โอ้ย มันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว ไม่มีทางเลือกแล้วนอกจากวิธีนี้ เอาซับมาช่วยเลย กูจะตายแล้วเหี้ย โอ้ เต็มลิมิตชีวิตเกินร้อย เออ อ้าว ขึ้นไปทำไมข้างบน ขึ้นไปทำไมข้างบนเนี่ย เล่นสวยๆ ปิดฉาก
満足か？次もまた私を指名したらどうだ？
ไพมอนเงียบเอาไว้ <laughs> ไพมอนก็เงียบเหมือนเดิม กูไม่ได้เอาตามันออกนี่หว่า กูไม่ได้เอาตาออกแล้วเว้ยเป็นไรวะ ไพมอนมัน เงียบเหงาวันนี้ เฮ้ยชุดนี้ดูดีนะ ชุดที่3เลเว่นเนี่ยดูดีมาก ชุดมัมมี่ชุด มัมมี่หรือเปล่าวะลืมมันเป็นกับกิจกรรมอะไรวะฮาโลวีนหรือเปล่าวะ
仕事の時間だ。ついてこい。実力
นี่หลบได้สวย แล้วก็สวนกลับแบบสวยๆนี่ สวนกลับ โอ้ยไอหมอนี่ ไม่เข้าใจคำว่าออมมือหรือไง ไม่เข้าใจคำว่าออมมือหรือไงมึงเนี่ยเฮ้ย ไม่รู้จักคำว่าออมมือเหรอ โว้โว้โว้ จิ้วจิ้วจิ้ว โล่แข็งซะเหลือเกิน เซียนมาก่อนเซียนมา เซียนเอาเซียน เอาเซียนมากู้โลก โอ้ ดุเดือดซะจริงไง โอ้ มันขึ้นไปข้างบนพอดีอ่ะเสียของเลย เรื่องของมึงเถอะ กูจะปราบมึง เอา โอ้ จิ้วจิ้วจิ้ว เอาเซียนมาเหมือนเดิม ได้เวลาใช้เซียนให้เกิดประโยชน์ละ ได้เวลาใช้เซียนให้เกิดประโยชน์แล้ว เฮ้ย นั่นแหละมึงสวย งาม นี่ไงปิดฉากแบบสวยๆ ปิว ทำเวลาดีกว่าเดิมโอเค
悪いな。今回の報はいただいたぞ。
แต่ก่อนมันโยนธนูนะครับ แต่ก่อนมันโยนธนู แต่ว่าตอนนี้มาโยนเหรียญละ โยนธนูยังเท่กว่าอีกนะจริงๆโยนธนูเท่กว่าเยอะ โยนเหรียญทำไมวะ จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Raven
どうだ、別人みたいだろ。これが傭兵の変装だ。
ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ